แล้วจ้า
กลับมาแล้วนะฮะปากตลาดคุณผู้ชมยังอยู่ที่คัพเค้กแล้วก็ป้าจอยนะฮะรวมถึงคุณผู้ฟังทางวิทยุด้วย เอฟเอ็มหนึ่งร้อยสองจุดศูนย์
อืม
Nation Radio คลื่นคนทำงานขับรถไป
หลายคนน่ะ
ฟังเราไปได้ด้วย
เพิ่งตื่นเรารู้แล้วก็พลาดช่วงเด็ด
หลายคน เออ
ทำไงล่ะถ้าพลาดไปแล้วอ่ะ
ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะฮะในแฟนเพจของเรารายการปากตลาด Nation TV เราจะอัพคลิปทุกวัน
ใช
ราย่การจบหกโมงเช้าใช่ไหมเจ็ดโมงคลิปมาละ
แล้วก็ไปคอมเมนต์กันแล้วถ้าใครไปคอมเมนต์แล้วมีรูปอาหงอาหารมาฝากเราร้านไหนอร่อยยังไง
เออ เดี๋ยวเราจะมีของมาฝาก
ถูกต้อง
เอ่อไปที่เรื่องราวของราคาพืชเศรษฐกิจที่สำคัญกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมที่มาจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรสองพืชเศรษฐกิจป้าไม่ใช่ของที่ซื้อมาปรุงอาหารกันมันพืชเศรษฐกิจเนาะอย่างที่เรารู้กันก็คืออย่างเช่น
เออ ใช่เช่นข้าวข้าวที่เรารายงานไปช่วงแรก
ถู กน้ำยงน้ำยางอะไรเงี้ย
อ๋อเออเออเออราคาเป็นไงบ้าง
มัน มันสำปะหลังสดป้าราคาปัจจุบันนะฮะสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อโลนึงแต่ว่าราคาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยสองบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์
อืม ราคาดีขึ้น
เธอราคามันจะถูกลงนะฮะถูกลงแล้วก็น้ำยางสดนะฮะหกสิบหกบาท
อ่า เออ โอ้ย
แต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยโลละหกสิบ
ก็ราคาดีขึ้นแต่ว่ายังไม่อยู่ในระดับที่
อันนี้จะสูงขึ้นเออ
คุ้มต้นทุนของเกษตรกร
ครับ
ถ้าเอาแบบช่วงพีคสุดนะเป็นร้อยจ้า
ใช่ยางแผ่นดิบชั้นสามโลละหกสิบเอ็ดบาทแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเดือนที่แล้วโลละห้าสิบแปด
เออ โอ้ โอ้แต่ก็ถือว่าราคาดีขึ้นเกษตรกรก็สบายใจขึ้น
เออ ครับ น้ำมันเอ่อปาล์มน้ำมันปาล์มน้ำมันนะฮะราคาโลละห้าบาทยี่สิบสตางค์
ไอ้นี่แหละ แล้วก็ช่วงนี้หน้าแล้งก็จะมีความมีผลผลิตน้อยแล้วก็
ฮะ
อาจจะต้องนำเข้าแต่ว่าพอจะนำเข้าในเกษตรกรไม่ happy ละ
อ้อยจะอ้อยอ้อยไม่ใช่อ้อยควันหรืออ้อยนะอ้อยนี่แหละฮะอ้อยอ้อย
แปลว่าอะไร
อีพ่อค้าไง
แปลว่าอะไร
ก็พ่อค้ามันขายอ้อยที่จะรู้จักไงมันขายอ้อยมันจะพูดว่า
เออเออเออ ร้องไงร้องไง
อ้อยอ้อย <laughs> นี่เป็นกลเม็ดในการดึงดูดลูกค้าเออ
เออ
อ้อยราคาปัจจุบันเก้าสิบบาทต่อร้อยโล
โอ้
เก้าสิบบาทต่อร้อยโลนะฮะราคาเท่ากับเดือนที่แล้วเลย
เอาไปทำน้ำตาล อ้อยนี่เอาไปทำน้ำตาลทรายไงจ๊ะเป็นวัตถุดิบตั้งต้นในการทำน้ำตาลทราย
อ้อ ย อ้อย
ไปเที่ยวเหอะเบื่ออ้อยเหอะ
ไปเที่ยวที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีฮะคุณผู้ชมเขาจะมีงานมหัศจรรย์พันไม้ขุดล้อมตำบลชะอมแก่งคอย
ฮะ อ๋อใช่ตรงเนี้ยมันเป็นแหล่งถ้าจะซื้อต้นไม้ใหญ่มาปลูกบ้านนะเคไปเที่ยวเลยจ้า
ใช่ งานครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วงานจะมีขึ้น
เออ
สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะฮะ
อื
ใครที่ไปในงานนี้จะได้หาซื้อทั้งไม้ยืนต้นไม้มงคลไม้หอม
ม อืม โอ้โห
รวมถึงงานชอบของเราสองคนด้วย
คือ
ประกวดธิดาไม้ขุดล้อมงานถนัดของพวกเราเราไปทุกงาน
เอ
งานไหนมีประกวดธิดาเราไป
อ นี่ต้นอินทนิล
ไปเป็นอะไรไปเป็นแม่ธิดาที่มันจะลงประกวด
ต้นชมพู่โอ้นี่คือยกมาปลูกที่บ้านได้เลยอ่ะ
รวมถึงจะมีการจัดคลินิกคนรักต้นไม้ด้วยป้าจอยให้กับคนที่ต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ไปในงานนี้
เฮ้ยดีอ่ะ เฮ้ยอยากไปกี่วันเนี่ยกี่วัน
ไปสี่ไปเลย สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เจ็ดวัน
เออ
นะฮะมีนาคมนี้ไปได้เลยหรือว่าไปไม่ถูกอะไรยังไงโทรไปสอบถามได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลชะอมโทรไปที่ศูนย์
อ่า จ้ะ
สาม หก เจ็ด หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด สามนะฮะ
ไม้ขุดล้อมเนี่ยก็คือต้นใหญ่ๆแล้วเขาก็ไปล้อมมาอยากจะ
ใช่ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้ว
เออเลิศเลิศไปไปชะอมเองแค่นี้
เคก็จะไป
แล้วผู้ชายเสื้อสีชมพูเขามาทำอะไรนะ
โอ้คนนี้หุ่นเขาดีนะเขาผอมด้วย
เหรอ
เออ <laughs> แล้วเกิด
อันนี้ไม่ได้ประชดกันใช่ไหมฮะ
เออ
สวัสดีครับพี่จอยสวัสดีครับพี่เค้กครับ
ไม่ เรา เราเราก็ใส่เหมือนกันโมไนเราไม่ไหวเนี่ยก็เริ่มจะไอแล้วนะเราเริ่มจะ
นี่
เริ่มรู้สึกได้ว่าแสบคอแล้วฮะเนี่ย
ไอแล้วนะ ใช่
โมนายเย็นบุตรพิธีกรจากข่าวคนรับอรุณรายการที่เขาว่าเป็นรายการที่ฮอตฮิตที่สุดของช่อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Nation TV นะเพราะ
ใช่
โอ้โห
ว่าเป็นรายการที่มีหนุ่มสาวแบบหน้าตาหล่อๆสวยๆเป็นประจำทุกเช้าเลย
ซึ่งเราเราไม่สามารถไปจัดกับเขาได้
เราเลยวัยมาแล้วป้า
อายุเกิน
เราอยู่ในช่วงเป็นขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแม่พิธีกรอย่างเงี้ยได้
พิธีกรห้าคนอายุรวมกันเท่าพี่เค้กกับพี่จอยอะฮะ
โอ้ตาย
ล้อเล่นนะ
วันนี้มีประเด็นข่าวที่สำคัญมากโมนาย
ตามกันต่อเรื่องของขยะพิษฮะยังไม่จบนะครับเพราะว่าตอนนี้มีการสืบสาวราวเรื่องไปพบว่ามีการลักลอบนำขยะอุตสาหกรรมเนี่ยมาทิ้งเอาไว้ที่บ่อขยะแพร่กษาเพราะฉะนั้นคนที่เอามาทิ้งละหนึ่งเจ้าของบ่อขยะละหนึ่งรวมไปถึงเจ้าของขยะเองก็ต้องโดนเหมือนกันนะ
เออ ใช่
โอ้
ครับมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะฮะ
ย วันนี้ขอบคุณ จี สองพัน
ใช่แล้วนะฮะวันนี้เราสามคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะจ๊ะ
ครับ
สวัสดีฮะ
ติดตามได้จากข่าวคนรับอรุณวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ